ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ นาโปลีให้เวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงบีบลิเวอร์พูลลดค่าตัวดาร์วิน นูนเญซก่อนหันซื้อเป้าราคาถูก นาโปลีตกเป็นข่าวกระหายคว้านูนเญซดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ ขณะที่ลิเวอร์พูลแบะท่าพร้อมขายเช่นกัน แต่ตั้งค่าตัวอดีตหัวหอกเบนฟิก้าเอาไว้ ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ เนื่องจากต้องการถอนทุนคืนให้ได้มากที่สุด หลังจากสโมสรหมดเงินไปกับเขา แปดสิบห้า ล้านปอนด์ หลังจากสถานการณ์ยืดเยื้อมานานล่าสุดเมื่อ สามสิบ มิถุนายน คอเรเล่เดโลสปอร์ตเผยว่าแชมป์เซเรียอาติดต่อไปหาแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วให้ลดค่าตัวนูนเญซลงจาก ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ โดยให้เวลาทบทวน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เช่นนั้น พวกเขาจะหันไปซื้อโลเรนโซ ลูก้า ศูนย์หน้าทีมชาติอิตาลีวัย ยี่สิบสี่ ปี จากสโมสรอูดิเนเซ่ ซึ่งพร้อมย้ายทันทีในราคาเพียง ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ สื่อเจ้าดังกล่าวเผยว่านูนเญซพร้อมอำลาแอนฟิลด์อย่างแน่นอนในซัมเมอร์นี้ เนื่องจากรู้ดีว่าไม่ได้รับความเชื่อมั่นจากอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือดัตช์อีกทั้งซีซั่นก่อนเขามีผลงานยิงประตูสุดเลวร้ายที่สุดแค่ เจ็ด ประตูในทุกรายการ นับตั้งแต่ย้ายมาหากินในยุโรป แต่ถึงขณะนี้หัวหอกวัย ยี่สิบหก ปีก็ต้องลุ้นว่าหงส์แดงจะยอมปล่อยเขาให้กับนาโปลีในราคาที่ย่อมเยาหรือไม่ สกายตีพี่เสือเพิ่มชื่อดิอาซเป้าหมายเสริมทัพ รายงานจากสกายสปอร์ตเยอรมนีเปิดเผยว่าเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกได้เพิ่มชื่อหลุยส์ดิอาซกองหน้าจากลิเวอร์พูลเข้าไปในรายชื่อเป้าหมายสำหรับการเสริมทัพในตำแหน่งปีกซ้าย บาเยิร์นต้องการเซ็นสัญญานักเตะในตำแหน่งนี้และได้มีการสำรวจความเป็นไปได้ในการคว้าตัว อย่างไรก็ตามขณะนี้ยังไม่มีการติดต่อกับลิเวอร์พูลโดยตรง โดยดิอาซเป็นหนึ่งในหลายตัวเลือกที่บาเยิร์นกำลังพิจารณาอยู่ก่อนหน้านี้บาร์เซโลนาเคยยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวนักเตะวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้ แต่ถูกปฏิเสธไป ขณะเดียวกันดิอาซยังได้รับความสนใจจากอัลนาเซอร์ในซาอุดิอาระเบียอีกด้วย ดิอาซซึ่งยังมีสัญญาเหลือกับลิเวอร์พูลอีก สอง ปีเปิดเผยว่าเขามีความสุขที่จะอยู่กับทีมจนหมดสัญญา ดิอาซถือเป็นกำลังสำคัญของลิเวอร์พูลในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมา โดยเขาทำไป สิบสาม ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์เขาย้ายจากปอร์โตมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่าตัวรวมสูงสุดถึง สี่สิบเก้า ล้านปอนด์ ฉลองอายุ สิบแปด ปี หงจับไนโอนี่ยืดสัญญายาวลิเวอร์พูลประกาศต่อสัญญาระยะยาวกับเทไนโอนี่กองกลางดาวรุ่งฉลองครบรอบวันเกิด สิบแปด ปีเรียบร้อยแล้ว มิดฟิลด์อนาคตไกลมีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ โดยเขาลงนามสัญญาใหม่ที่ แอคซ่า Training Center เพื่ออยู่กับสโมสรต่อไป หลังย้ายมาจากเลสเตอร์ซิตี้เมื่อกันยายน สองพันยี่สิบสาม ไนโอนี่ได้ประเดิมสนามในทีมชุดใหญ่ไปแล้ว เช่นเดียวกับลงเล่นในทีมรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี สิบเก้า ปีและ สิบแปด ปีเมื่อซีซั่นก่อน และจนถึงตอนนี้เขาลงเตะทีมชุดใหญ่ หก เกม กองกลางทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีมีชื่อเป็นนักเตะอายุน้อยสุดอันดับ สี่ ในประวัติศาสตร์ของสโมสร หลังลงเป็นสำรองในเกมชนะเซาท์แฮมป์ตันศึก เอฟ เอ คัพเมื่อกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ โดยตอนนั้นเขาอายุ สิบหก ปี สองร้อยสี่สิบสาม วัน หลังทำผลงานน่าประทับใจระหว่างปีซีซั่นก่อน เขาได้ลงเล่นทีมชุดใหญ่ของอาร์เนอร์ สล็อต ห้า เกมเมื่อซีซั่นที่แล้ว ไม่เท่านั้นเขายังลงเล่นเป็นสำรองในเกมแชมเปี้ยนลีกกับ พี เอส วี ไฮโอเฟน ตอนอายุ สิบเจ็ด ปี สองร้อยสิบสาม วัน ทำให้เขาเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดของสโมสรที่เล่นในเกมยุโรปอีกด้วย บิลรายงานว่าเจเรลคอนซาเดินทางไปยังเยอรมันเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายกับทางไบเออร์ ศูนย์สี่ เลเวอร์เซนแล้วในเวลานี้ และคาดว่าจะมีการประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการจากทั้งสโมสรลิเวอร์พูลและเลเวอร์เซนถึงการย้ายทีมของคอนซาในวันนี้นะครับ เจลูก้า ดิมาเซโอนักข่าวคนดังจากสกายอิตาเลียเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลกำลังมองหากองหน้าคนใหม่เอาไว้แทนที่ดาวิน นูนเยสแล้ว และตัวเลือกของทีมหงแดงในตอนนี้ก็คืออเล็กซานเดอร์ อีซัก และวิกเตอร์ โอซิเมน ณ ตอนนี้ผมคิดว่าลิเวอร์พูลกำลังมองไปที่กองหน้าและพวกเขาอยากได้อีซักและโอซิเมนเป็นอย่างมากคนใดคนหนึ่ง สำหรับอีซักมันขึ้นอยู่กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนักเตะได้คุยกับโค้ชและสโมสรเมื่อตอนจบฤดูกาลที่แล้วไปแล้ว เขาแสดงความชัดเจนว่าเขาอยากออกจากสโมสรเพื่อไปยังสโมสรที่ใหญ่กว่า หากมีข้อเสนอที่ดีเข้ามา แต่สโมสรไม่ยอมที่จะให้เขาย้ายออกจากทีมไป ฟาบิโซ โรมาโนยืนยันลิเวอร์พูลเตรียมเปิดการเจรจารอบใหม่กับคริสตัลพาเลซสำหรับการขอซื้อตัวมาร์คเกฮีไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ แน่นอนว่าเกฮียังคงอยู่ในรายชื่อผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ของลิเวอร์พูลแต่เขาจะไม่ใช่ตัวเลือกเดียวอย่างแน่นอน แต่ยังคงมีการติดต่อเข้ามาอย่างต่อเนื่องจนถึงตอนนี้ มีรายงานว่าการเจรจารอบใหม่ระหว่างหงแดงและพาเลซจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้อีกครั้ง ฟาบิซิโอ โรมาโนรายงานสถานการณ์ของแอนดรู โรเบิร์ตสันกับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ แน่นอนว่ามีความเป็นไปได้ มันมีความเป็นไปได้จริงๆ ก่อนหน้านี้ที่โรเบิร์ตสันจะย้ายไปแอตเลติโกมาดริดเพราะลิเวอร์พูลเองก็ไม่อยากเสียนักเตะไปแบบฟรีเอเย่นต์อีกแล้ว และตอนนี้เรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากมีสโมสรอื่นๆสนใจโรเบิร์ตสันเข้ามา เท่าที่ผมรู้ ตอนนี้ตัวนักเตะเองก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าต้องการทำอะไร เขาไม่เคยให้ไฟเขียวกับแอตเลติโกมาดริดเลย เพราะเขาให้ความเคารพต่อสโมสรลิเวอร์พูลอย่างมาก แต่เขาก็เตรียมที่จะตัดสินใจเรื่องอนาคตของเขาในเร็วๆนี้เช่นกัน ฟาบิโซ โรมาโน และคอร์ตออฟไซด์รายงานว่าเฟเดริโก เคียซ่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้ทำการแจ้งกับทางสโมสรลิเวอร์พูลไปแล้วว่าเขาต้องการอยากที่จะย้ายออกจากทีมในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ แต่การย้ายของเคียซ่านั้นไม่ใช่เขาไม่รักสโมสร ไม่รักแฟนบอลหรือเพื่อนร่วมทีมของเขา เขารักทั้งหมดที่เป็นสโมสรลิเวอร์พูลและหลงไหลมันอย่างมากกับสโมสรแห่งนี้แต่แน่นอนว่าเขายังคงต้องการย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์เนื่องจากเคียซ่ายังคงต้องการที่จะลงเล่นอย่างต่อเนื่องและกลับสู่ทีมชาติอิตาลีอีกครั้งและทางเดียวที่เขาจะกลับไปในทีมชาติได้ก็ต้องลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเพื่อพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งและแน่นอนว่าที่ลิเวอร์พูลนั้นเคียซ่าไม่สามารถทำแบบนั้นได้และการเลือกที่จะย้ายออกจากทีมคือหนทางที่ดีที่สุดของเขาในอนาคตข้างหน้าแล้วจริงๆ จีเจนเต็ด เอฟ ซี และ Managing Barca สื่อชั้นนำของสเปนรายงานว่าบางคนในบาร์เซโลนายังมองว่าการคว้าตัวลุยดิอาซปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลนั้นเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการเซ็นสัญญากับนิโก้วิลเลียมส์ปีกดาวรุ่งของแอตเลติกบิลเบาด้วยซ้ำแหล่งข่าวใกล้ชิดกับทางบาร์เซโลนาระบุว่าบาร์ซ่ากำลังพยายามที่จะคว้าตัววิลเลียมส์มาร่วมทีมให้ได้โดยเร็วที่สุดเพราะเขาถูกมองว่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกับตำแหน่งการเสริมทัพนี้แต่อย่างไรก็ตามบางคนในสโมสรกลับมองว่าดิอาซนั้นมีความเหมาะสมมากกว่าเขามีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมในการคว้าแชมป์มามากมายกับลิเวอร์พูลและในระดับยุโรปและทีมชาติเองก็ด้วยและนั่นจะเป็นการเพิ่มความสามารถในจุดแข็งที่ทีมไม่มีในเวลานี้แต่แน่นอนว่าอาจจะเป็นเรื่องยากที่จะคว้าตัวดิอาซมาร่วมทีมแต่ก็ใช่เป็นไปไม่ได้เลยหากว่าบาร์เซโลนายอมจ่ายตามราคาที่ลิเวอร์พูลตั้งเอาไว้ก็มีโอกาสที่จะคว้าตัวเขาไปร่วมทีมได้เช่นกัน บราก้าคอและอาแจ็กสนใจมอร์ตันดาวรุ่งหง เดอะไทม์สำนักข่าวอังกฤษรายงานบราก้าเวสต์แฮมยูไนเต็ดอาแจ็กและคลับบรูกกำลังสนใจไทเลอร์มอร์ตันมิดฟิลด์เด็กปั้นลิเวอร์พูลรายงานวันจันทร์ที่ผ่านมาระบุบราก้าในลีกสูงสุดโปรตุเกสซึ่งคาร์ลอสวีเซนต์อดีตมือขวาเป๊ปกวาร์ดิโอลาเพิ่งเข้ามาคุมคือผู้ให้ความสนใจสำคัญสุดอาแจ็ครองแชมป์ลีกดัตช์คือตัวเต็งลำดับถัดมาภายหลังตั้งจอห์นไฮติงกาอดีตผู้ช่วยอาร์เนอร์สล็อตที่ลิเวอร์พูลเป็นกุนซือเวสต์แฮมทีมร่วมพรีเมียร์ลีกรวมถึงคลับบรูกยักษ์ใหญ่ลีกเบลเยียมก็กำลังติดตามสถานการณ์อยู่เช่นกันมอร์ตันแข้งอังกฤษวัย ยี่สิบสอง ปีซึ่งช่วยทีมชาติคว้าแชมป์ยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด โดยเป็นคนแอสซิสต์ให้จนทานโรยิงประตูชัยนัดชิงเหนือเยอรมนี สามต่อสอง ระดับสโมสรมอร์ตันประเดิมชุดใหญ่หงแดงปี สอง พันยี่สิบเอ็ด จากนั้นลงเล่น สิบสี่ นัดทุกรายการ และตอนนี้เจ้าตัวต้องการโอกาสเพิ่ม ซัมเมอร์ปีที่แล้วไบเออร์เลเวอร์เซนในบุนเดสลีกายื่นข้อเสนอยืมตัวโดนปฏิเสธ แต่ต่อมาลิเวอร์พูลของสล็อตก็ยังไม่ใช้งานมอร์ตันในเกมลีกสองฤดูกาลก่อนหน้านั้นมอร์ตันถูกปล่อยยืมไปอยู่ทีมแชมเปี้ยนชิพทั้งแบล็กเบิร์นโรเวอร์และเฮาซิตี้ลงสนามรวมกัน แปดสิบเจ็ด นัด มอร์ตันยังเหลือสัญญาระยะยาวในถิ่นแอนฟิลด์และคาดว่าลิเวอร์พูลประเมินราคาไว้ ยี่สิบ ล้านปอนด์ ทีโอสควายจากลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าฮาวิเอลเลียตเชื่อว่าเขาเองก็มีโอกาสที่จะถูกเรียกตัวติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรกหลังจากคว้าแชมป์ยูโรกับทีมชาติอังกฤษชุดอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีได้เป็นครั้งที่สองแล้วในเวลานี้มันคงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะทีมชาติชุดใหญ่นั้นมีนักเตะระดับโลกมากมายและยิ่งในตำแหน่งที่ผมเล่นด้วยแล้วล่ะก็มันน่าจะยากมากยิ่งขึ้นแต่มันเป็นเรื่องของการทำงานอย่างหนักพยายามที่จะแสดงมันออกมาในระดับสโมสรและหวังว่าจะได้รับโอกาสนี้เราต้องรอและดูกันต่อไปจากนี้มันเป็นอีกช่วงเวลาที่น่าเหลือเชื่อครั้งนี้มีความหมายมากกว่านั้นมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่คว้าชัยชนะในครั้งล่าสุดมาได้มีความคาดหวังสูงมีแรงกดดันสูงแต่ด้วยวิธีการที่นักเตะจัดการตั้งแต่ต้นจนจบของทัวร์นาเมนต์นี้ผมคิดว่าไม่มีใครคู่ควรมากกว่าพวกเราแล้วจริงๆหวังว่าผมจะรักษาฟอร์มการเล่นของตัวเองได้แบบนี้และสามารถพัฒนาต่อไปตอนนี้ผมกำลังจะพักผ่อนและเตรียมพร้อมสำหรับปีซีซั่นที่กำลังจะมาถึง เอ็ดดี้กิฟรายงานว่าเมื่อเฟร์นันโด ตอเรสตัดสินใจย้ายออกไปแฟนบอลส่วนใหญ่ได้เรียนรู้ที่จะรักเสื้อชุดแข่งของสโมสรตัวนี้ไม่ใช่ชื่อที่ด้านหลังของเสื้อมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมนอนไม่หลับเลยเพราะนักเตะที่จากไปเฟร์นันโด ตอเรสเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นไปเขาไม่ใช่แค่คนเก่งเท่านั้นแต่เขาคือของเราฝากทุกสิ่งทุกอย่างในเกมรุกเขามีเพลงปลุกใจการวิ่งฝ่าแนวรับด้วยแววตาเป็นประกายเขาทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลรู้สึกเหมือนเป็นฮีโร่คนหนึ่งที่รู้สึกเหมือนเป็นคนของเราและจากนั้นเมื่อเขาย้ายไปเชลซีมันรู้สึกเหมือนถูกทรยศไม่ใช่แค่การเปลี่ยนจากสโมสรหนึ่งไปสู่สโมสรหนึ่งแต่มันเป็นหนึ่งในการทำลายความไว้วางใจทั้งหมดของแฟนบอลลิเวอร์พูลที่คอยสนับสนุนเขามาตลอดหลังจากที่เขาจากไปตอเรสก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปไม่ใช่เพราะเชลซีทำให้เขาเสียใจแต่เป็นเพราะว่าแม้เราจะไม่รู้ในตอนนั้นแต่ลิเวอร์พูลก็ได้รีดความสามารถทั้งหมดออกมาจากตัวเขาแล้วร่างกายของเขาบอบช้ำจิตใจของเขาหนักอึ้งและเวทมนต์ใดๆที่เขามีในสนามแอนฟิลด์ก็ไม่สามารถย้ายไปยังสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ได้อีกต่อไปแล้วและตอนนี้เมื่อผู้เล่นออกจากทีมเราจะไม่เสียใจเท่ากับที่ตอเรสจากไปอีกแล้วเพราะนั่นคือสิ่งที่มันสะเทือนใจอย่างมากกับการย้ายทีมครั้งนั้นและมันก็ได้สอนให้เรารู้ความจริงอันเย็นชาและเป็นประโยชน์นักเตะเหล่านี้มีโอกาสที่จะเลือกที่ที่พวกเขาอยากที่จะก้าวต่อไปและโอกาสที่จะเข้ามาหาแต่เรามีแค่สโมสรลิเวอร์พูลแห่งนี้เท่านั้น เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โน ควีวิน เคลเลเฮอร์ และเจเรลคอนซาจากไปแล้ว แอนดรูโรเบิร์ตสัน ดาวิน นูนเญซ หลุยส์ ดิอาซ และเคียซ่า และแม้แต่โกนาเต้ อาจตามพวกเขาไปในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือทีม ไม่ใช่ชื่อด้านหลังเสื้อ นักฟุตบอลมาแล้วก็ผ่านไปได้ แต่สโมสรจะยังคงอยู่กับพวกเราเสมอและตลอดไป หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด